กองยุทธศาสตร์และงบประมาณเทศบาลนครแม่สอด จัดการประชุมประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ
ที่ห้องประชุมกองยุทธศาสตร์และงบประมาณชั้น สาม อาคารศูนย์ส่งเสริมอาชีพชุมชนเทศบาลนครแม่สอด ว่าที่พันตรีดรไพฑูรย์ปริญญาธรรมกุล ผู้อำนวยการกองยุทธศาสตร์และงบประมาณรักษาราชการแทน รองปลัดเทศบาล เป็นประธานการประชุมเจ้าหน้าที่กองยุทธศาสตร์ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีหัวหน้าฝ่ายข้าราชการพนักงานกองยุทธศาสตร์และงบประมาณ เข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้โดยในที่ประชุมมีประเด็นหารือเรื่อง การมาปฏิบัติงานและการอยู่เวรยามในสำนักงานเทศบาลนครแม่สอด เรื่องมาตรการประหยัดพลังงานภายในสำนักงานเทศบาลนครแม่สอด เรื่องการปฏิบัติงานประจำและการพัฒนาตนเองให้ก้าวหน้าอย่างไร และรายงานผลการปฏิบัติงานของแต่ละฝ่ายประจำเดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่